เดี๋ยวคุณงู
ตกใจหมดเลย
ไปแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปไปพอดี
บอกเป็นอย่างมันไม่ทันได้กัดหรอก
นี่ ฉันฉันขอบใจมากเลยนะจ๊ะถ้าไม่ได้เธอนะฉันต้องโดนงูตัวนั้นฉกแน่เลย
มาเป็นอย่างเลย
จ้าขอบใจมากนี่เธอชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
อ๋อ บักหนานอินตารูปงาม
งามแงะเลย
เอาแล้วแม่หญิงอ่ะชื่อหยัง
ใช่เหรอจ๊ะฉันเองน่ะมีชื่อว่าสายพิรุณจ้ะ
สายสายนี่รุ่นเหรอ โอ้โหแม่นจะเป็นสิจะมาถิ่มหน้าซะบ่ได้
นี่
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาถึงจะมาถงมาถิ่มอะ
อะไรมาถึงมาถึง
เขาเรียกว่าว่าวแบบอีสานรู้จักว่าอีสานไหม
นี่ฉันไม่รู้จักและที่สำคัญฉันก็ไม่เคยรู้จักเธอด้วยดูสิอยู่ๆก็มาผลักฉันพูดจาไม่ดีกับฉันหมายความว่ายังไงฮะ
นั่นสิ
เธอรู้จักผู้หญิงที่ชื่อว่าเรวดีไหม
อะไรเร็วดีอ่ะ
เรวดี
อืม
รู้จักสิ รู้จักดีเลยแหละทำไมเป็นผัวมันหรือไง
ฉันจะเป็นอะไรกับเรวดีไม่สำคัญหรอก มันสำคัญตรงที่ว่า เรวดีไปทำอะไรให้เธอทำไมต้องทำร้ายเรวดีด้วย
เป็นเดือดเป็นแค้นแทนเรวดี ฉันจะบอกให้ดู ก็อีเรวดี มันเป็นมารหัวใจของฉันยังไง
มารหัวใจ
ถ้าโลกนี้ ไม่มีมันสักคนหนึ่ง องค์อารยัน เขาก็ต้องรักฉันสายพิรุณยังไงล่ะ
นี่เลยนะโบราณเขาว่าไว้ ว่าความรักมักทำให้คนตาบอด ไอ้ความรักที่เธอมีให้อารยัน มันก็เหมือนที่ฉัน รักเรวดี แต่ความรักของเธอกับฉันมันแตกต่างกัน มันแตกต่างกันยังไงรู้ไหม ฉันรักเรวดีแต่ฉันรู้อยู่แล้วว่าเรวดีเนี่ยเขามีคู่มั่น สิ่งที่คนอย่างฉันทำได้ ก็เฝ้าแต่มองเขาอยู่ไกลๆคอยช่วยเหลือในเวลาที่เขาเดือดร้อน นั่นเขาเรียกว่ารักที่เสียสละ หรือรักแบบเธอล่ะ จะเรียกว่าความรักจะเรียกไม่ได้ เพราะรักแบบเธอมันเป็นรักที่เห็นแก่ตัวไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เธอรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเขาสองคนเป็นคู่กัน
ใช่ รู้อยู่แล้วแล้วจะทำไมเพราะฉันรักองค์อารยัน ฉันต้องทำทุกอย่างให้อารยันมารักฉันยังไงล่ะ
แล้วเธอมั่นใจเหรอ ถ้าอารยันไม่มีเรวดีเขาจะรักเธอ
ใช่ถ้าไม่มีเรวดีอารยันเขาก็ต้องรักฉัน
แล้วถ้าเขารู้ล่ะว่าเธอเป็นคนทำร้ายคนที่เขารัก แล้วคนจะยังรักเธออยู่หรือเปล่า เปล่าเลย จากความรัก มันจะเป็นความเกลียดชัง แล้วสิ่งที่เธอจะได้รับ นั่นมันคือบาปที่ติดตัวเธอ เธอรักอายันจริงเธอต้องยอมให้อายันไปแต่งงานกับเรวดีนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดได้แล้ว พอได้แล้ว ฉันรู้แล้ว ฉันรู้ ฉันรู้ว่าฉันกับองค์อารยัน ความรักระหว่างฉันกับเขาคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าฉันรักเขา ฉันไม่เห็นแก่ตัว ก็จริง ที่เธอพูดมามันก็ถูก ถ้าหากว่าฉันรักองค์อารยันจริง ฉันต้องดีใจ
อืม
แล้วก็มีความสุข ที่เห็นคนที่ฉันรัก มีความสุขมากกว่า
ใช่เธอคิดถูกแล้ว
ใช่ ฉันทำทุกอย่าง เพราะความบริใจตัวเองความเห็นแก่ตัวของฉัน ฉันขอบใจมาก เธอช่วยเตือนสติฉัน ตอนนี้ฉันคิดได้แล้ว
อืม
ว่าฉันไม่ควรจะทำแบบนี้เลย และที่สำคัญ เรวดีเธอก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เธอจะต้องมาเตะตัวเพราะฉัน
อืม
เพราะฉะนั้น ฉัน ฉันอยากจะไถ่โทษไถ่บาป
เออ
ที่ทำกับเรวดีเอาไว้
มันมีทางแก้ไหม
ตอนนี้นางคงจะเจ็บแสบปวดร้อนมาก
เจ็บมากเลยล่ะมีทางแก้ไหมอ่ะ
พี่ เอายาถอนพิษมาเร็วๆเข้า
มันมีทางแก้ใช่ไหม
ได้มีทางแก้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ฉันอาจจะเก็บเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไปอย่าง
ก็ก็จะเอายาไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่เก็บเอาไปเก็บตรงนั้น
เอา แหมอย่าคิดมากสิฉันหาอยู่
มันก็ไว
ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เนี่ยอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ฮะ
ยาบูดแล้ว
แหมเลือกซะด้วยนะอันนี้
ให้ขอยาหน่อย
นี่นี่จ้ะเอายานี้ไปให้เรวดีนะและช่วยฝากขอโทษเรวดีด้วยถ้ามีโอกาสฉันจะไปขอโทษนางด้วยตัวเอง
บ่เป็นอย่างเลย
รีบไปเลยนะ
เธอเป็นคนดีนะเดี๋ยวฉันเอาตังค์ก่อนฉันไป
ดูสิ